สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทจกกอกนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วค่ะมาถ่ายคลิปแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ จะกลับไปอยู่ที่กระท่อมแล้วนะคะ บรรยากาศฝนตกเปาะแปะเปาะแปะนะคะ <coughs> สาววินเทจกกอกก็ ขับเคลื่อนจักรยานสองล้อไปแล้วนะคะ นี่ ฟูภูบรรยากาศภูเขานะคะ ฝนกำลังตกนะคะ โอ้ นี่นะคะ กกอกบรรยากาศดีมาก ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ กินข้าวหรือยังนะ กินกับอะไรทำไมเร็วแท้ นะคะ บรรยากาศภูเขานะคะ ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ เราไม่ไปซอยนี้นะคะ ซอยนี้มันมีแต่ขี้ตมนะคะ เราไปอีกซอยหน้านะคะ ซอยนี้ไปไม่ได้ อุ๊ย ทางลงโอ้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  ว้าว อ้า <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ จะพามาดูบรรยากาศกอก นี่ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศ นะคะ บรรยากาศภูเขายามเย็นนะคะ ปะ สามีเทก็จะพาเข้า กระโจมนะคะ นี่นะคะ กระโจมมีหลายหลังนะคะ พาไปดูกระโจมนะคะ คืนละ350นะคะ ใครต้องการมาพักก็มาพักนะคะ กระโจมสาวิเทศหลังที่5ค่ะ เปิดเพลงไว้อย่างดีเลย นี่นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ